การกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์
ข่าวที่ 1 รวบหนุ่มดีกรี ป.ตรี วิทยาศาสตร์การแพทย์ มือแฮ็กเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ จากกรณีที่เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญถูกแฮกเกอร์เปลี่ยนหน้าเว็บไซต์เป็นเพลงของเนกกิ ทั้งยังเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์เป็นแคนการูคอร์ต
ล่าสุด 13 พฤศจิกายน 64 กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ บก.สอท.3 รายงานว่าจากการสืบสวนและการตรวจสอบทางเทคนิค พบว่าร่องรอยการโจมตีจากระบบเครือข่ายทางศาลรัฐธรรมนูญ และตรวจพบหมายเลข IP ของผู้ต้องสงสัย ซึ่งสามารถพิสูจน์ทราบยืนยันตัวตนของผู้ต้องสงสัย พร้อมพิกัดที่อยู่ได้ ประกอบกับกองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้รับเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายที่ถูกโจมตีจากศาลรัฐธรรมนูญ ไว้ดำเนินการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัล เพื่อตรวจพิสูจน์วิธีการกระทำความผิดและยืนยันตัวตนผู้บุกรุก และเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลคอมพิวเตอร์ดังกล่าว
โดยเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 กองบังคับบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 ได้ขออนุมัติหมายค้นบ้านผู้ต้องสงสัย ภายในบ้านพักแห่งหนึ่ง ในตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ต่อศาลจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับในช่วงเช้าของวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2564 ได้ประสานงานร่วมกับกองบังคับบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 ในการเข้าตรวจบ้านผู้ต้องสงสัย
จากการเข้าตรวจค้น พบตัวผู้ก่อเหตุ ทราบชื่อ นายวชิระ อายุ 33 ปี จบปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ให้การรับสารภาพว่า เป็นผู้แฮ็กเว็บศาลรัฐธรรมนูญจริง จึงได้สอบปากคำไว้เป็นหลักฐาน พร้อมยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด เพื่อส่งให้กลุ่มงานตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัล กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ดำเนินการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัลต่อไป ทั้งนี้ นายวชิระให้การว่าทำไปเพราะเอาสนุก คนสนใจเยอะ โดยตนเจอช่องโหว่ของเว็บไซต์ที่สามารถสั่งการด้วยคอมพิวเตอร์ระยะไกล จึงก่อเหตุดังกล่าว การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดฐานเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบและข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ ตามมาตรา 5 7 แห่ง พ.ร.บ.
ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 มีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 2 ปี และปรับไม่เกิน 40,000 บาท และหากผู้กระทำมีการทำให้เสียหาย ทำลาย แก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มเติม ไม่ว่าจะทั้งหมด หรือว่าบางส่วน ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ก็จะมีความผิดตามมาตรา 9 แห่ง พ.ร.บ. ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท
ข่าวที่ 2 ไอซ์ แจ้งเพิ่มเว็บไซต์กุข่าวผิด พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์ ไอซ์ ปรีชญา ลุยต่อแจ้งความ ผู้บังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เอาผิดเว็บไซต์ตัดต่อภาพ ลงข่าวมั่ว ปาร์ตี้ยาเสพติด
เมื่อเวลา 10:30 น. วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นางสาวปรีชฎา พงษ์ธนานิกร หรือไอซ์ อายุ 28 ปี นักแสดงพร้อมมารดา เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อ พ.ต.อ.หญิง ณภัชนันท์ กวยรักษา ผู้กำกับสอบสวน บก.ปอท. เพื่อเอาผิดกับเจ้าของเว็บไซต์ข้างต้น ภายหลังลงข่าวบิดเบือน และนำภาพส่วนตัวไปตัดต่อลงข่าวว่าถูกจับในปาร์ตี้ยาเสพติด และพาดหัวข่าวทำให้เสียหาย นางสาวปรีชฎา กล่าวว่า วันนี้ได้เข้ามาแจ้งความเพิ่มเติม เนื่องจากเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ได้เดินทางไปแจ้งความที่ สน.โชคชัยแล้ว ในข้อหาหมิ่นประมาทเป็นเหตุทำให้เสียชื่อเสียง วันนี้จึงได้เดินทางมาแจ้งความในข้อหาความผิด พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์เพิ่มเติม ซึ่งขณะนี้เว็บไซต์ดังกล่าวได้มีการแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ทั้งบนเฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ และแอปพลิเคชันออนไลน์ ทำให้ตนได้รับความเสียหาย ข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
ระบุความผิดตามมาตรา การนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ เข้าข่ายความผิดมาตรา 14 1 โดยที่ทำให้ผู้อื่นจะเกิดความเสียหาย โทษที่จะได้รับ การนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมด หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ข่าวที่ 3 ตำรวจจับ 9 คน แชร์ข่าวปลอม ปลด กกต. ยัดบัตรผี โทษสูงสุดคุก 5 ปี ปรับ 100,000
พลตำรวจโท สุรเชษฐ์ หักพาล ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดเผยผลจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาที่มีพฤติกรรมเผยแพร่หรือส่งต่อข้อความ ข่าวสารอันเป็นเท็จ จำนวน 9 คน โดยได้แชร์ข่าวจากเว็บไซต์ www.sayutthago.com ที่พาดหัวข่าวว่า ปลดด่วน 2 กกต. สลับรถขนบัตรเลือกตั้ง ยัดบัตรผี 600,000 ใบ สลับรถในโรงรถ ปธ. ชี้อาจมีการเลือกตั้งใหม่
ซึ่งในข่าวปลอมนั้นมีรูปภาพของนายฉัตรชัย จันทร์พายศรี และนายปกรณ์ มหรรณพ กรรมการการเลือกตั้งเผยแพร่ด้วย ทำให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกในสังคม ก่อให้เกิดความเสียหายกับหน่วยงานรัฐ และความมั่นคงของชาติ โดย กกต.ได้เข้าแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ ปอท. ว่ามีการเผยแพร่และการแชร์ข่าวปลอมที่มีเนื้อหาอันเป็นเท็จ เข้าข่ายความผิดตาม พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์กล่าวว่า ผู้ต้องหาทั้ง 9 คนได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำ โดยจะมีการตรวจสอบกลุ่มที่ปล่อยข่าวปลอมขึ้นมา ซึ่งพฤติการณ์ส่วนใหญ่ของกลุ่มดังกล่าวนั้น จะสร้างข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อสร้างความสับสนภายในสังคม และหวังรายได้จากยอดไลก์ยอดแชร์ของประชาชน ส่วนจะถูกว่าจ้างหรือทำเป็นขบวนการหรือไม่นั้น อยู่ระหว่างการตรวจสอบความชัดเจน
ระบุความผิดตามมาตรา การเผยแพร่และการแชร์ข่าวปลอมที่มีเนื้อหาอันเป็นเท็จ เข้าข่ายความผิดมาตรา 14(2) นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน โทษที่จะได้รับ การที่เผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จและส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลเท็จ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ